สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหานะครับที่บางคนอยากจะเพิ่ม wallet ใน Ronin Wallet เนี่ยอยากจะมี Account ที่ 2 Account ที่ 3 เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการทำแบบนั้นกัน
โคพาม
ก่อนอื่นเนี่ยตรงนี้เราสามารถทำได้สำหรับทั้งคนที่ยังไม่มี Account แล้วก็คนที่มี Account Wallet ของ Ronin Wallet อยู่แล้วนะครับทำได้เหมือนกันเลย ก็โดยที่เข้ามาในหน้าการโหลด Ronin Wallet Extension ก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้ Google Chrome นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเด้งมาหน้าเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็สามารถกดที่ปุ่ม Add to Chrome ได้เลย มันก็เป็นการดาวน์โหลดแล้ว Add Extension นะครับปึ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาอ่ะอันนี้ก็คือติดตั้งบน extension เราเรียบร้อย ก็กดขึ้นมานะครับ กดที่ Ronin Wallet ปึ๊บ อ่ะทีนี้กด get start พอกด get start แล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่หน้า Welcome Ronin Wallet นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกระหว่าง I'm new ก็คือเรายังไม่มี wallet สำหรับคนที่ไม่มี wallet นะครับ ส่วนอันล่างเนี่ย already have a wallet แล้วก็ import it อันนี้คือ import มันเข้ามานะครับ อันนี้เขาจะถามว่าจะให้เราเขาจะขอ tag data ได้ไหมเพื่อเอาไปพัฒนาตัวแอปพลิเคชันต่อ แล้วแต่เลย อันนี้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ allow tag ก็ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยวิธีการ restore wallet เนี่ย ก็จะสามารถทำได้หลายวิธี ถ้าใครยังมี recovery phrase อยู่ ก็สามารถมากด recovery ก็ได้นะครับ หรือว่าจะล็อกอินผ่าน restore email ก็ได้ Google Account Facebook Apple ก็ได้หมดครับ อันนี้ผมขออนุญาต restore ผ่าน seed phrase นะครับ เป็น secret password เนี่ยนะครับ แล้วก็มาตั้ง password นะครับ password เนี่ยก็ 8 ตัวอักษรนะครับ ใส่ 2 ครั้งปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ import wallet เป็น wallet เก่าของเราเนี่ย ทีเนี้ยหน้านี้แหละเป็นหัวข้อของเรานะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า detect 2 account ก็คือเจอ 2 account เนี่ยที่เราสร้างเอาไว้ในตัว secret recovery phrase ตัวเนี้ย ก็ที่ผม recovery มาเมื่อกี้ทีนี้เราจะ restore 2 account ก็ได้ หรือว่าเราอยาก enter custom number ก็ได้ หมายถึงว่าตัวด้านล่างเนี่ย2 account บนยังอยู่นะ แล้วเราก็จะสามารถเพิ่ม 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ย มันได้ maximum เนี่ยเขาบอกว่า maximum ที่ 100 account นะครับ คือโคตรเยอะเลย แล้วกด create account เรียบร้อย แล้วเรามาดูกัน มาเช็คกันหน่อยว่า ได้ไหม3 account นี่นะครับ Account ที่ 1 Account ที่ 2 นะครับ Account ที่ 3 โอเคมาครบ เนี่ยครับก็คือ เป็นการตอบคำถามนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยมาว่าจะ create หลายๆ account ใน Ronin Wallet เนี่ย เราจะทำยังไง ก็ทำด้วยวิธีแบบนี้เลยครับนะครับ ตามนี้จริงๆเราสามารถมา add เพิ่มเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีตั้งแต่เริ่มต้นเลยสำหรับ คนที่ยังไม่มี wallet แล้วต้องการ wallet ด้วย แล้วก็คนที่มี wallet อยู่แล้วต้องการจะ add เพิ่มนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอให้เทรดสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีกันอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I'm gonna.